สวัสดีครับ ผู้ฟังทุกคนครับ ผมนายแพทย์ธนรร งามวิชชุกร อายุรแพทย์โรคไต คณะแพทยศาสตร์วชิรพยาบาลนะครับ วันนี้ขออนุญาตมาให้ความรู้คำแนะนำนะครับ ในการดูแลคนไข้ปลูกถ่ายไต วันนี้มาผมมาพร้อมกับพี่พยาบาลนะครับ วรารัตน์วงเวียนแนะนำตัวครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ ดิฉันวรารัตน์วงเวียนนะคะ เป็นผู้ประสานงานการปลูกถ่ายไตโรงพยาบาลวชิรพยาบาล คณะแพทยศาสตร์วชิรพยาบาลค่ะ
ครับ วันนี้เราทั้งสองคนนะครับ มาจะมีมาให้ความรู้ตอบข้อซักถาม เกี่ยวกับคำถามที่เราพบบ่อยๆในคนไข้ที่เป็นโรคไตวายและมีแนวโน้มวางแผนว่าจะต้องเข้ารับการปลูกถ่ายไตครับ
พอดีมีคนไข้นะคะสนใจหรือก็อยากจะสอบถามเกี่ยวกับว่าโรคไตวายเรื้อรังนะคะ มีวิธีการรักษาวิธีใดบ้างคะ
ครับ คนไข้ที่เป็นโรคไตวายเรื้อรังนะครับ โดยทั่วไปจะแบ่งออกทั้งหมดเป็น ห้า ระยะนะครับ ตั้งแต่ หนึ่งถึงห้า ระยะสุดท้ายคือระยะที่ ห้า ซึ่งการรักษาโดยทั่วไปแล้วระยะที่ หนึ่ง ถึงระยะที่ สี่ คือการชะลอไม่ให้มีการเสื่อมของไตเป็นมากขึ้น ส่วนในเมื่อคนไข้เดิมเนินเข้าสู่ระยะสุดท้ายหรือระยะที่ ห้า แล้ว การรักษาโดยทั่วไปก็จะแบ่งออกเป็นหลักๆ หนึ่ง คือเรื่องของการบำบัดทดแทนไต โดยวิธีการฟอกเลือดด้วยเครื่องไตเทียม สอง วิธีการบำบัดทดแทนไตโดยการฟอกทางหน้าท้องหรือช่องท้องนั่นเองนะครับ สาม คือรักษาการแบบประคับประคองนะครับ ก็คือให้ทานยา และวิธีสุดท้ายที่การปลูกถ่ายไตหรือการปลูกถ่ายอวัยวะนะครับ การรักษาโดยการปลูกถ่ายไตเนี่ยถือเป็นการรักษาที่ดีที่สุดในปัจจุบันสำหรับคนไข้โรคไตวายระยะสุดท้าย เนื่องจากวิธีนี้นะครับ เป็นวิธีที่ช่วยเพิ่มคุณภาพชีวิตของคนไข้ ทำให้คนไข้มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นและอายุยืนนานขึ้นกว่าปกตินะครับ
ค่ะคำถามต่อไปเลยนะคะอาจารย์
ครับ
ค่ะคนไข้อาจจะสงสัยว่าเอ๊ะวิธีการปลูกถ่ายไตเนี่ยมันดียังไงนะคะเราถึงต้องการที่จะแนะนำคนไข้ให้มาทำการปลูกถ่ายไตค่ะ
ครับ โดยทั่วไปแล้วการปลูกถ่ายไตเนี่ยถือเป็นวิธีการรักษาที่ดีที่สุดในคนไข้ที่เป็นโรคไตวายเรื้อรังระยะสุดท้าย ทำไมถึงเป็นอย่างนั้น เพราะว่าการเปลี่ยนไตหรือการปลูกถ่ายไตนะครับ หนึ่ง คือทำให้คนไข้เนี่ยกลับมาใช้ชีวิตได้ตามปกตินะครับ โดยไม่ต้องเข้ามาฟอกไต แล้วก็สอง คือคนไข้เนี่ยสามารถไปไหนมาไหนไปท่องเที่ยวได้ทำงานกิจวัตรได้ตามปกติเลยนะครับ แล้วก็เพิ่มคุณภาพการใช้ชีวิตของคนไข้เอง อายุยืนนานขึ้นนะครับ แต่อย่างไรก็ตามนะครับ ก็คือมีข้อจำกัดนิดนึงนะครับ ที่คนไข้ที่จะเข้ารับการปลูกถ่ายไตต้องทราบด้วยนะครับ และเป็นสิ่งที่สำคัญเลย เช่น คนไข้ต้องมีการทานยากดภูมิอย่างสม่ำเสมอ มีการเตรียมตัวที่ดีนะครับ มีการป้องกันการติดเชื้อที่ดีเนาะแล้วก็เวลาคุณหมอนัดหรือมีปัญหาอะไร ต้องมาตรวจนัดตามนัดอย่างสม่ำเสมอนะครับ แล้วที่สำคัญเลยคือเรื่องของการป้องกันตัวตัวเองทั้งหลาย ทั้งสุขอนามัยต้องดูแลอย่างดีเยี่ยมเลยนะครับ เพราะฉะนั้นการการปลูกถ่ายไตหรือการเปลี่ยนไตเนี่ยก็จะเป็นวิธีการที่ดีที่ดีสุดของคนไข้คนนั้นครับ
ค่ะคำถามต่อไปนะคะ การปลูกถ่ายไตเนี่ยมีกี่ชนิดคะอาจารย์
ครับการปลูกถ่ายไตของผู้ป่วยนะครับ โดยทั่วไปแล้วแบ่งออกเป็นสองชนิดหลักๆเลยนะครับ ชนิดแรกก็คือการปลูกถ่ายไตจากผู้บริจาคที่มีชีวิต สอง คือการบริการปลูกถ่ายไตจากผู้บริจาคที่เสียชีวิตนะครับ การแบบแรกเลยนะครับ การปลูกถ่ายไตจากผู้บริจาคที่มีชีวิตนะครับ ก็คือเป็นจากญาติพี่น้องทั้งหลายของเรา เช่นคุณพ่อคุณแม่พี่น้อง สามีภรรยานะครับ หรือลูกหลานๆเนี่ย บริจาคไตที่มีคุณภาพดีให้แก่ผู้ป่วยนะครับ โดยคนที่บริจาคต้องสุขภาพแข็งแรงดี ไตทำงานได้ตามปกติไม่มีโรคประจำตัวอะไรนะครับ ถึงจะสามารถบริจาคไตให้แก่ผู้ป่วยได้ อันนี้เป็นวิธีที่หนึ่งนะครับ วิธีต่อมาคือวิธีสองก็คือการปลูกถ่ายไตในผู้ป่วยที่บริจาคที่เสียชีวิตนะครับ ก็คือผู้ป่วยที่เสียชีวิตแล้วนะครับ เช่นสมองตายนะครับ ก็ยื่นความจำนงกับสภากาชาดไทยเพื่อบริจาคไตนะครับ ส่งเข้ามาทางสภากาชาดไตนั้นก็จะถูกเข้ามาที่สภากาชาดแล้วก็บริจาคแก่ผู้ป่วยไตวายเรื้อรังระยะสุดท้ายที่ลงทะเบียนรอไว้อยู่นะครับ อันนี้ก็เป็นวิธีสองนั่นเองก็คือการปลูกถ่ายไตจากผู้บริจาคที่เสียชีวิตครับ
ค่ะ คนไข้ที่สนใจอยากจะปลูกถ่ายไตอะค่ะ เขาจะต้องมีการเตรียมตัวหรือปฏิบัติตัวตามขั้นตอนยังไงบ้างคะ
ครับ โดยทั่วไปคนไข้ที่เป็นโรคไตวายเรื้อรังระยะสุดท้ายนะครับ ที่กำลังเข้ารับการบำบัดทดแทนไตการฟอกเลือด หรือการฟอกทางช่องท้องนะครับ ถ้าเกิดใครสนใจนะครับ เราก็สามารถมาติดต่อที่โรงพยาบาลที่มีคุณหมออายุรแพทย์โรคไตดูแลอยู่ คุณหมออายุรแพทย์โรคไตนะครับ ก็จะทำการซักประวัติตรวจร่างกาย ตรวจผลเลือดต่างๆ ดูความพร้อมว่าคนไข้คนนั้นเนี่ยมีความพร้อมไหมนะครับ ถ้ายังไม่พร้อมตอนนี้ก็จะมีการรักษาต่างๆ ให้คนไข้มีความแข็งแรงพร้อมที่จะเข้ารับการปลูกถ่ายไต เสร็จแล้วทีนี้ก็จะดูว่าคนไข้เนี่ยมีญาติหรือมีผู้จะสนใจที่จะบริจาคไตให้ไหม ถ้ามีก็ต้องเช็คทั้งผู้ที่จะบริจาคด้วย แต่ถ้าในกรณีถ้าไม่มีนะครับ เราก็จะมีการส่งคนไข้ที่สนใจเนี่ย เมื่อพร้อมแล้วก็จะส่งลงทะเบียนเขาเรียกว่าเป็นเข้าคิวรอรับไตจากผู้บริจาคที่เสียชีวิตกับทางสภากาชาด ระหว่างนั้นเนี่ยเราก็จะมีการเช็คผลเลือดต่างๆด้วยนะครับ ดูว่าผลเลือดมีความเข้ากันของเนื้อเยื่อไหม มีภาวะผู้แอนติบอดีเป็นยังไงบ้างนะครับ ระหว่างนี้ถ้าเกิดเรียบร้อยดี คนไข้ก็คือจะไปเข้าคิวอยู่ในทีมของสภากาชาด แล้วก็ถ้าเกิดเมื่อมีอวัยวะที่บริจาคเข้ามานะครับ รายชื่อทั้งหลายอย่างนี้ก็จะมา รอที่จะเข้าคิวเช็คว่ามีใครมีความเหมาะสมกับไตข้างนี้มากที่สุด หลังจากนั้นแล้วถ้าเกิดโชคดีว่าคนไข้คนนั้นได้แมทช์กันหรือว่าเข้ากันได้กับไตที่บริจาคนะครับ ทางโรงพยาบาลจะเรียกคนไข้มานอน เตรียมตัวเพื่อเข้ารับการผ่าตัดปลูกถ่ายไตต่อไปครับ
ค่ะสำหรับคนไข้ที่รอไตบริจาคสภากาชาดไทยอะค่ะอาจารย์กรณีที่เขาสมัครลงทะเบียนไว้แล้วช่วงที่เขายังไม่ได้อวัยวะค่ะเขาต้องปฏิบัติตัวยังไงบ้างคะ
ครับที่สำคัญเลยเนี่ยคนไข้ที่กำลังรอรับบริจาคนะครับหนึ่งเลยหนึ่งคนไข้ต้องทำตัวให้แข็งแรง นะครับเข้ารับการฟอกไตอย่างสม่ำเสมอต่อเนื่องดูแลสุขภาพตัวเองให้พร้อมเสมอ สองคือถ้าเกิดมีการส่งเลือดหรือทางโรงพยาบาลนัดให้มาตรวจนะครับมีการส่งเลือดเพื่อมีการเช็คสภาพเลือดทุกสามเดือนถึงหกเดือนเนี่ยก็มีการส่งเป็นระยะระยะ สามคือการฉีดวัคซีนนะครับถ้าอย่างช่วงนี้ก็คือคนไข้ที่รอระหว่างรอเนี่ยวัคซีนโควิดนะครับเป็นความจำเป็นมากที่ต้องได้วัคซีนก่อนที่จะเข้ารับการปลูกถ่ายไต นะครับรวมถึงวัคซีนอื่นๆด้วยเช่นกันเช่นวัคซีนไข้หวัดใหญ่วัคซีนไวรัสตับอักเสบบีก็ควรจะได้รับด้วยนะครับ แล้วก็สามคือการดูแลรักษาสุขภาพอนามัยต่างๆรวมถึงช่องฟันต่างๆการทำฟันนะครับการป้องกันการติดเชื้อต่างๆไม่ให้เกิดขึ้นและสุดท้ายครับเตรียมตัวเองให้พร้อมถ้าเกิดมีการติดต่อจากโรงพยาบาลนะครับเราต้องเตรียมพร้อมที่จะมาโรงพยาบาลได้ทุกเมื่อ
ค่ะคำถามต่อไปนะคะกรณีที่คนไข้ได้รับการผ่าตัดปลูกถ่ายไตแล้วอะค่ะเขาต้องดูแลหรือปฏิบัติตัวเองยังไงคะหลังการปลูกถ่ายไตค่ะ
ครับคนไข้ที่โชคดีนะครับได้รับเข้ารับการปลูกถ่ายไตแล้วเนี่ยถือว่าโชคดีมากๆเลยนะครับเพราะว่าการปลูกถ่ายไตเสร็จปุ๊บคนไข้ก็จะสามารถกลับมาใช้ชีวิตได้ตามปกติสามารถกินได้ใกล้เคียงกับปกตินะครับไม่ต้องเข้ามารับการบำบัดทดแทนไตอยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยการดูแลตรงนี้เป็นสิ่งที่สำคัญมากโดยสิ่งที่ผมเน้นระดับหนึ่งเลยนะครับหนึ่งคือเรื่องของการทานยากดภูมิคุ้มกันอย่างสม่ำเสมอ นะครับซึ่งถ้าเกิดมีข้อสงสัยหรือไม่แน่ใจว่าทานยาแล้วตรงนี้มีปัญหาสามารถเข้ามาติดต่อกับคุณหมอหรือพี่พยาบาลที่ดูแลตรงนี้ได้เลยโดยตรงนะครับ สองคือการดูแลเรื่องของการป้องกันการติดเชื้อนะครับเพราะเนื่องจากคนไข้กลุ่มนี้เราต้องกินยากดภูมิคุ้มกันเพราะฉะนั้นการดูแลป้องกันการติดเชื้อเราต้องระมัดระวังเป็นพิเศษเช่นการดื่มน้ำดื่มทานอาหารที่สุกสะอาด นะครับ การไปข้างนอกเนี่ยเราต้องป้องกันการดูแลไม่ให้มีการคอนแทคหรือการติดเชื้อจากผู้อื่นนะครับเนาะการออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอพักผ่อนให้เพียงพอ อันนี้เป็นการป้องกันการติดเชื้อที่ดีนะครับ สาม สังเกตเรื่องของการดื่มน้ำแล้วก็การจำนวนปัสสาวะทั้งหมดที่ออกมาว่าเป็นยังไงบ้าง ในแต่ละวันเรามีปริมาณการดื่มน้ำเพียงพอไหมนะครับ ปัสสาวะออกมากขึ้นหรือน้อยลงยังไงนะครับ ถ้ามีการเปลี่ยนแปลงไปจากเดิมค่อนข้างมาก ให้รีบแจ้งทางทีมแพทย์หรือพยาบาลที่ดูแลท่านอยู่นะครับ และสี่เรื่องของการดูแลเรื่องของภาวะแทรกซ้อนที่อาจจะเกิดตามมาเช่นน้ำหนักเพิ่มขึ้น ความดันโลหิตสูงขึ้น นะครับ แล้วก็เรื่องของภาวะเรื่องของน้ำตาลที่สูงขึ้นภาวะไขมันที่สูงขึ้น ซึ่งปัจจัยเหล่านี้เนี่ยทางทีมคุณหมอหรือทีมแพทย์ที่ดูแลท่านอยู่นะครับ จะเป็นคนคอยติดตามดูแลสม่ำเสมอ มีการตรวจเลือดเป็นระยะระยะ เพราะฉะนั้นแล้วถ้าเกิดมีการนัดตรวจติดตามดูอาการนะครับ พยายามไปอย่างต่อเนื่องสม่ำเสมออย่าขาด นะครับ โดยทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยค่อนข้างเป็นการดูแลรักษาของคนไข้ ในคนไข้ปลูกถ่ายไตนะครับ ซึ่งจริงๆแล้วถือว่าคนไข้คนนี้ถือว่าโชคดีมากนะที่ได้การเปลี่ยนไตนะครับ ครับ สุดท้ายนี้แล้วนะครับ คนไข้ที่เป็นโรคไตวายนะครับ ที่เข้ารับการบำบัดทดแทนไตการฟอกไตอยู่นะครับ ถ้าเกิดท่านมีสุขภาพแข็งแรงดีนะครับ แล้วก็มีความสนใจที่จะเข้ารับการปลูกถ่ายไต สามารถติดต่อมาเลยที่โรงพยาบาลที่มีอายุรแพทย์ที่ดูแลเกี่ยวข้องกับด้านการปลูกถ่ายไตอยู่นะครับ รวมถึงที่เราเช่นกันนะครับ คณะแพทยศาสตร์วชิรพยาบาล เรายินดีที่จะดูแลท่านเข้ารับ เข้ารับการปลูกถ่ายไตได้นะครับ
ค่ะสำหรับสิทธิ์ในการปลูกถ่ายไตนะคะ ปัจจุบันนี้พบว่า เรามีการให้บริการได้ในทุกสิทธิ์นะคะ ไม่ว่าจะเป็นประกันสุขภาพทั่วหน้านะคะ ประกันสังคม หรือเบิกจ่ายตรงนะคะ สามารถเข้ามาติดต่อสอบถามเพื่อให้ได้เพื่อรับคำแนะนำในการเรื่องการปลูกถ่ายไตได้ค่ะ